ไปใส่น้องแม่ไปโรงงาน
โอ้ยจำแล้วจำแล้วลูก
มึงสิเป็นสิตายอีหยัง
โอ้ย
โอ๊ยลืมข้าว <laughs> บักฟ้าอะไรมันออกมาจะเบิงจะเบิงบักฟ้าอะไรมันออกมา
โอ้ ย
แล้วบักฟ้าเข้าไปเนี่ยนั่นนั่น
อ่าเดี๋ยวพ่ออุ้มเดี๋ยวพ่ออุ้มเข้าเดี๋ยวแป๊บแป๊บจะเอาใจใจเลย
เอาตายตายตายลูกสาวเอาแต่ใจทุกคนเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็น
โอ้ยมึงขี่ข้อกันออกมาหลายๆตัว
ใจเย็นเดี๋ยวพ่อจ๋าจอดเดี๋ยวพ่อจอด
บอกแล้วว่าเฮ็ดมันให้มันเฮ็ดมันให้มันบ่ฟัง
เออเดี๋ยวพ่อจ๋าออกจอดออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหามึงจอดก่อนมันว่าหมอ
ตายหันตุยหันตุยหัน ทั้งพ่อทั้งลูกนั่น
มันว่าหมอมันว่าหมอเดี๋ยวรอรออีหล่ารอแป๊บนึง
บ่เคยขี่รถคันหน่อย
น้องย่านน้องลูก โอ้เออ
มึงอย่ามั่วซั่วเด้ มี
เออน้องย่าน
ท้องแตกหันเนี่ย
เออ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 เดี๋ยวพ่อจ๋า
ข่อยเมียน้ำหมาน้ำผัวข่อยพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวพ่อจ๋าโอ้
ข่อยไปโพดวัดทั้งผัวทั้งหมาเลยบ่ ไปวัดใดแถวนี่นนทบุรีเนี่ย
เออเออเออ
มันจะค่อยไก่คอนโด
เย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ล่าสุดสิไปโรงงานกับพี่น้องแต่สิเอาผัวกับหมาไปโพดอยู่วัดก่อนเดือดร้อนวัดบัดนี้ ออกแม่แพร่พันธุ์อยู่บนหลวงพ่อบอกคืออหยังบ่ออกซัวคือพ่อตะกูเนาะเอามาวัดวะนี่แม่ว่าติเอาไปลุเอาไปโพดท่า
เอ อยายเขียวยายเขียวเดี๋ยวพ่อจ๋าจอดเอาเข้าเดี๋ยว
เห็นไหม คนในไลฟ์บอกให้เอาไปโพดเนี่ยรู้ไหมอย่าร้อง พี่ยองหัวร้อนแล้ว
เออเออเออ เออ
เอ๊ะ
น้องย่านน้องย่านน้องย่าน
โพดแม่มันเนี่ยนั่น
โอ้
สองตัวนั่น
ย
วุ่นวายแต่น้ำวัด นั่นเลียวขึ้นอย่างบอกขึ้นพ่อตะหลวงพ่อสันตัว
เออ เออ
มองมันสิถือสิควนมองหลวงพ่อสิเดือดร้อน
เดี๋ยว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 พ่อจ๋าพ่อจ๋าสิแวะแล้วพ่อจ๋าแวะแล้ว
สู้ไปเลี้ยงกันอยู่วัดพุ่นเด้อ บอกพ่อสู้ไปบวชพร้อม
ไปไปบวชแล้ว ว่าได้เลี้ยงลูกว่ามีลูกเดือนไหนลูกแวะ
บอกนัวหัวมวนพี่น้องอย่าถืออย่าซาโอ้ยคนข่อยถือเจ้าก็เป็นใบโพลาตายแล้วมือนึงเจ้าไหลอารมณ์คัก เสียงบ่นแล้วมี เออบ่นคือไม่ชอบรถคันนี้ว่ามันเล็ก
เออเดี๋ยวพ่อจ๋าสิแวะ
ว่ามันไม่โอเคกับตัวเองโอ้ยไฮโซนี่โอ้ยอีผู้ดีผู้ดีไง
โอ้ย
มึงจะได้ไปอยู่วัดคักๆนี่แหละ
นางรอนางรอเดี๋ยวพ่อจ๋าเอา
มีมหลานออกมาคือสิบันเทิงพี่น้องเอาไปซอยเลี้ยงเนี่ยซี่โตไปนี่ท้องมันนั่น
เออ เออ
ผู้ใดได้หมาซีว่าว่า
นางลงนางลงเดี๋ยวพ่อจ๋าเดี๋ยวพ่อจ๋าเอา
จมดู มันจมดูเบาดูพอมันหัวพอมันสปอยเป็นคือกันเบิดลูกเฮี้ยนข่อยหัวพ่อสปอยนิสัย
เออ
เขาเคยนั่งหน้ากับพ่อแม่ค่ะ นั่นเบรกกับเบรกแห้งบัดนี้
ยันที่สิไปตรงวันแต่ยังเจ็บตัวมากเว้ย
แม่น้องยูไปโรงเรียนเองหรือแม่แม่นค่ะ มาพอพระท่านใจไปเองเนาะนั่นก็ไป นี่ก็บอไปไม่ตื้มกันเข้าไปอีกนั่นก็ได้
ฟ้าข้ายังเนาะ
พอข้าจะขี่อยู่
ฟ้าฉี่
เจ้า พ่อข้าจะคลี่อยู่ลูกก็โมโหก็ไปเองเลย
เออ
โอ้ยจะกูติเบิ้งแนวใดดีสันบอกเบิ้งมวนขึ้นอย่างนี้พี่น้องเฮี้ยนข่อย
ฟ้าเชี่ยวบุ่มรักอยู่
บ่ทันอกบ่ทันใจก็ไปเองค่ะ น้องเก่งเว้ยอย่าว่ามันเก่งถั่วไก่สิปวงเบิดเฮียนแล้วล่ะ ไปลงไปลงเองก็ไม่เป็นไรทุกคนใช้ชีวิตแบบนั้นแหละไม่ต้องซีเรียสนะแม่แม่ ก็สิทำนองนั้นตัวใหญ่ไปหนาแหม ไปเองเฮ็ดเองขับรถไปเองต่อต่อไปเอาไปเรียนขับรถอยู่แล้วแต่มันสิไป
แม่นๆต้องเรียนขับรถ
แล้วแต่เขาสิไปพี่น้องเอ้ยขอยสิขึ้นไปอยู่อั่นข่อยก็สิออฟฟิศข่อยนี่ล่ะพ่อใหญ่ตุ้มสิขึ้นไปอยู่อุดรเจ้าสิต่ำเขาเด้ ก้มหาหยัง
ผมหาเงินเศร้า
เศร้าไปหยัง
เอาไปค้าทางด่วน
ขอดีๆสิเป็นหยัง
ย้าน
ประชดประชันนี่
บ่แม่น บ่อยากเว้านำเจ้า
ข่อยบอกน้ำผัวดีๆได้พี่น้องฝนแขวใส่กันทุกมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่าเสือนขึ้นในตุ่ม
พอแล้วพอแล้วครบแล้วเนี่ย
มีผัวกับมีผัวเสือน
พอแล้ว โอ้รู้จักคำว่าพ่อบ่ก็เดี๋ยวเนี่ย เจ้าจะยิ้มแบบ
เข้ามาพ่อกับแม่เถียงกันสนุกดีโอ้ยผู้เจ้ากันเลย เห็นเป็นเรื่องสนุกสนานบ่
เอาอยู่มีไปใส่แล้วเนี่ย
อย่าฝ้าวกัดเขียวอะ
เขาในกล่องแล้วจ้ะ
สวมน้ำหนาบ่อย่าไปเอาเจ้าอย่าไปโอมันเด้เจ้าโอจนเคยชินลูกๆเจ้าก็เลยให้เจ้าโอตลอดเวลา
อ่า
ข่อยบ่โอหัวมันเด้ล่ะแต่มันหยิบอันใด ไม่ซีเรียสค่ะแม่เนี่ย
ไปด่าลูกข่อยไป ข่อยส่งเปรี้ยวใจมา
แล้วแต่ละข่อยนี่ละด่าเจ้าแป้วได้บ่คันข่อยสิด่า
เปรี้ยวคือเขา ผมไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าที่ผู้ใดด่าด้วยนะ
ห่วย
เสียงด่ามาปุ๊บเปรี้ยวเบิดเลยข่อย
จับยัดเขาหู้เก่าเหรอ
โอ้ย
ระวังซุ่นดากบีเอ็มเขานั่น
โอ้
สิได้เรื่องปกติ ซีเรียสหยังไงแม่นบ่ค่ะครอบครัว ตัวพ่อที่แม่ <laughs> บ่ยากสิจับยัดเขาหู้เก่าบ่
เบรกก็ว่าหูเก่ามันมีขยายความอยู่ไง อย่าไปหาบอก
บ่
อ่า
สวัสดีค่ะ
หูเก่าที่
เมื่อใดบ่ได้ด่ากันเขาบ่เสียบแม่น
หูเก่าที่แม่อุ้มมาไม่ใช่ที่เดิมเนี่ย
ที่ไหน
ที่มันมีหยักใย <laughs> และขี้ตม
เอา
และขี้ตุ่มปวก
เอาก็ว่ามันจะขี้เดียดเดี๋ยว เอามันแต่ เอามันแต่ขี้เดียดมันที่เท่า
มันมีสองความหมายข่อยบอกแล้วว่าอย่าบอกยังว่า
เฮ้อเท่ามันไม่แต่ขี้เดียดมันนั่นตี
นะ บอกก็ยังว่าอย่าบอกข่อยบอกเรื่องสองความหมายซื่อ
ทุกคนไอ้นี่พูดนะแต่พูดแต่ก้อยได้ขี้เดียดมาก แกแล้วมึงเนี่ยไปอยู่วัดคักๆนี่แหละกับลูกมึงเนี่ย บ่ให้ข่อยคือเป็นตะขี้เดียดให้แถว มาหลายอารมณ์ เลขาให้คนขับรถย้ายเอาดีๆ everything จริงกับเบลค่ะต้องทำได้ทุกอย่าง ลอง คันไปรองรับอารมณ์เจ้าพ่อบ่ไปแล้วมา จ้างเดือนละแสนกว่าก็คิดหลายอยู่ได้เดี๋ยวนี้เนี่ย บอกกับคนอื่นข่อยก็บ่เป็นข่อยเป็นได้กับผัวอย่ามาเป็นผัวข่อยคันบ่อยากถูกด่าน่ะ
สามารถกระทืบ ซี อี โอ ได้พร้อม
คนขับรถข่อยทุกมื้อนี้สามารถกระทืบซีโอได้พร้อมพะนะ ปากดีเนาะมึง <laughs> อย่า อย่าเอาตำแหน่งข่อยมาเล่น
ซี อี โอ
ว่าดีคักเนาะซั่นคันมาเป็นผัวข่อยข่อยก็บ่ด่า ย่วงห่างข่อยไว้อย่ามาเป็นผัวข่อยเด็ดขาด ตอนนี้ TikTok ก็ถือข่อยด่าเพราะมันเป็นผัวข่อย
ซี อี โอ Center C Center
เออ
E ก็ตรงตัวเลย E O มาจากอ้วน
มันบอก ซี อี โอ แปลว่าอีอ้วนที่อยากเป็น ศูนย์กลางมาแล้ว พี่น้อง มันเปลี่ยนตำแหน่งข่อยมันบอกว่า อีอ้วนที่อยากอยู่ศูนย์กลางว่าซั่น นี่เขาจะเปลี่ยนคนขับรถไปเพราะมันปากไม่ดีนี่แหละ โอเคไหมมาสมัครได้เลยแต่ขอเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายมันเสี่ยงที่จะเป็นผัวได้สูง แล้วมันก็จะ ถูกด่าไง <laughs> ผู้ชายก็เลยบอกว่ามีไม่กล้าไปสมัครหรอกเขาย่านปากร่อนเหมือน เจ้าแป้วใจเพราะที่ข่อยว่าเรื่องข่อยอยากได้ผัวจังซั่น
บ่เปรี้ยว
เตี่ย
แม่น
ด่าหลายแสดงว่าฮักแห้ง ฮักแห้งแพงน้องคักหลาย ไปได้เขาปลาเขาเมี่ยง ไปยังก็ว่าว่าติ เขาโรงงานอีหลีอีหลอนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งสต็อกของไปเบิ่งของไปเบิ่งอีหยังเบิ่ง แผนการตะลงตลาดไปเว้าคือจังเจ้าดูดีเนาะแม่นข่อยเฮ็ดงานอันนี้อีหลีเด้พี่น้อง
เจ้าเจ้าเว้า
เจ้าบ่เชื่อติ
เจ้าเว้าเมื่อกี้นี่ว่าเปรี้ยวใจซ้ำคนด่าหมาข้อยเด้อ
บอกว่าสิเอาผัวใหม่มันบ่แป้วใจพี่น้อง ศูนย์วะว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง เพิ่งเด้งมาเด้ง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 บ่แม่
เออ เอาผัวใหม่ทำให้ข้อยมีทางออกอีกทางหนึ่งอยู่เด้อ
ว่า
แต่ว่าคนด่าหมาข้อยบ่มีทางออกเลย บ่มีทางออกให้ข้อยเลย
วันนี้เขาจะไปก่อกวนที่โรงงานค่ะไปปวดหัวนิดนึง แม่เจ้าของโรงงานก็เลยบอกว่ามึงอย่ามาได้ไหม แต่ไม่เป็นไรหนูจะไปสิงแม่วันนี้ มึงเข้ามาทำไม <laughs> หนูก็เข้าไปเบิ้งเนี่ยแหละค่ะว่า อะไรอะไรยังไงเอาเจ้าหนาวเตี๋ยเจ้าฮ้อน
อืม
ทุกพี่จังสี่ข่อยหนาว
ข้อร้อน
มันจะแข็งหมดแล้วเนี่ย
แต่ให้ข้อยแข็งนำแหน่
เอาลงตามสั่งเขาเจ้าอยากแข็งเออไป
อย่าแต่ข้อยอ่อน ให้ข้อยรั่วรั่วเลย
บอกไปได้ทุกแนวมันบ่ค่ะ
มันบักฮุงเหี่ยวไว้เนี่ย
เสี่ยวผัวตืมผัวอยู่น้ำสีว่าบ่เนาะอุ่นเหลือ
ผู้ใดเนี่ยคือบอกคือแต่
มีคนเดียวนั่นแหละนั่นอย่าเฮาเพิ่น มือนึงอัน คนนั้น รับเงินทางด่วนตื่นจนว่าเพิ่นเสด็จไปทางหลัง บักฟ้าเฮาจากเพิ่นแม่เพิ่นเลยสิไหล
เฮ้ยพอแล้ว หน้าตาหน้าตา
เอ๊ะ
หน้าตาตาตาเราคือจังเข้มคึมไปเนี่ย
รถตื่นห้องว้ายเลยเนาะ
ห้องแบบ
เสียงหลงเลย ว้ายโอเคเป็นจะแตก เออ
เออ
หน้าเรายังโหดโหดแล้วเลยห้องไปทั่วเลยบัดเนี่ย
เดี๋ยวอีพ่อจ๋า
เฮาเล่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีพ่อจ๋ากันอีพ่อ
สวัสดีค่ะคุณติ่งสวัสดีค่ะ
เออผู้ใดห้องผู้ใดห้อง อ๋อยูมีติดล
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เออ เออ
พ่อพ่อ ข่อยหนาว
ไปรถได้เหรอ
ข่อยแข็งเบิดแล้ว
มึงรู้เหรอมันไต่เหรอ เออ
คือลำคาญกันเนาะ
เออเออเออเดี๋ยวอีพ่อแวะปั๊มอีพ่อเอาเลย
เดี๋ยวทำอยู่ข่อยสิฮอดจุดหมายบ่โอ้ยลำคาญ
เออเออเออ เออเออ เออ เออเออเออ เออ
โอ้ช่วยด้วย
เออ
พอจอเข้าใจมาค่ะเมานัวหัวมวนกันไปค่ะพี่น้อง
เออ
มามวนเลยพี่อุ้มมาเนี่ย ถ้าออกมาอีก
เออ
สี่เป็นหกโอ้ยพี่หนุ่มไม่อยากนึกเสียไปทิ้งไว้บ้านผู้ใดก็ได้ดอกแถวนี้ล่ะ แม่แม่น้องยู่หลายอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สุขสันต์ดีแม่ฮ่าฮ่า
ทักทายไปเลยทักทายแล้วเนี่ยเรียบร้อย นอนวันนี้นอนเล่นนอนเล่น
มันก็จะได้ไปอยู่วัดน้ำพอมันอีหลี
เดี๋ยวว่าจ้าเขาพุ่งให้เดี๋ยวว่าจ้าเขาพุ่งให้
พ่อก็สิไปบวชพ่อได้ไปเลี้ยงลูกอยู่วัดอยู่ว่า ไปจังหันแล้วในเด้อพี่น้องไปเพ่นไปจังหันแล้วเนี่ย ว่าที่หลวงพ่อตุ้ม
ว้าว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 
มวนคัก เลือกเอาเลยเสี่ยวในกทมหรือว่าเสี่ยวต่างจังหวัด
ห่วยเราในกทมอยู่แล้วเนาะ
กทมแนวกินจังหลายบ่
ว่าเป็นแนวกินแล้ว
อีหยังล่ะ อีเวนต์บ่ สูไม่บาปร่วมมันบ่คนในไหลบอกไม่บาปร่วม
งั้นอีเวนต์ทั้งหลาย
สรุปเจ็ด กับยายหนูหาโอ้ยพี่น้อง มีแต่ป่วยได้เอาใจ คนละเมีย นี่ละเทศคักๆนี่ละคอยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ทานข้าวเที่ยงหรือยังอ่ะนี่ยังไม่ได้ทานเช้าเลยเที่ยงเลย
เออถามพ่อจ๋าถามพ่อจ๋าพ่อพ่อแวะปั๊มน้ำมันพ่ออุ้มหมดเลย
คอยกินแต่กล้วยคอยกินกล้วยหลายมื้อคอยเบื่อ
แม่นแม่น อาหารพ่อพ่อ อาหารสมองพ่อพ่อ
จนไปจะเป็นลิง
อ๋อผู้ใดบอกกล้าบอกให้เจ้าว่าเป็นสมองลิง
สวัสดีค่ะ ทรมานหยังห้องหยังหวานหวานหวาน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพูดคุยกันบ่ายๆนะคะช่วงบ่าย
มันจมไม่พอเลยนะ เออพ่อจ๋าสิเอาแล้ว เออ เออ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอากันสิบสามสิบสี่สิบห้าปีได้ลูกเป็นหมาเลยละพี่น้อง หมากับหมาสิว่าว่าแบบนี้
อืม เออ พอเราอย่ามามออย่ามามอ อย่าโดดมาดิ
ตกลงหันท้องมึงแตกได้อีอ้วน
อย่าโดดมาดิ เออเออพ่อจะเอาอยู่พ่อจะเอาอยู่
สวัสดีค่ะวุ่นวายไหมคะ
พ่อจะเอาอยู่
วุ่นวายมาก
โอ้ย
ลูกแค่ได้ใบบัตร แค่ได้นอนพ่อมัน พอมันนอนหน่อยลูกก็เลยออกมาแค่แบบนี้ <laughs> บ่ของบ่ค่าบอกมาเลยเว้ามาเลยข่อยค่าความใดเนี่ยข่อยบ่ค่าจะความว่ามาเลยตอบโต้กันมา
บอกแล้วว่าว่าเวลาเวลาสิกินนอนนี่โดดก่อน
โอ้ยอย่าเว้าไปทั่วมัน อย่าเว้าไปทั่วดูแม่ๆอยู่ในนี่อยู่ในศีลกินในถ้ำนี่ มีแต่รุ่นแม่ๆอยู่ในอัน ห่มขาวนุ่งขาวห่มขาวก็มีได้อยู่นี่
เออก็ธรรมดามือเพิ่นจับ
อย่าเว้าไปทั่ว
โอ้ยเนาะ ข่อยสมองข่อยบ่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อสมองกบเหรอเดี๋ยวฉันจูนให้ไหม ฉันจูนให้แกไหม
อ่าเดี๋ยวพ่อชิดซ้ายก่อนพ่อชิดซ้ายก่อนโอ้ยบ่มีหมึงเหยียบ
ชิดใส่เนี่ยมึงตัวหมาคักๆมึงอยู่ทางขวาค่ะ
ทางด่วนทางด่วน
นอนรถด่วนมาจ้าน้อยๆจิ๋วๆโอ้
โอ้ยเนาะเว้าบาปกันหลาย ด้วงบักพร้าวด้วงบักพร้าว
เอ้ยนะไปได้ค่ะไปได้เรื่อยๆเลย
รู้จักด้วงบักพร้าวบ่
พวกเจ้าสิเข้าไปยังไปปวดหัวอย่างโรงงานเพิ่น ไปซื่อๆค่ะ
โอ้ย
ไปเบิ่งงานเบิ่งการนี่ล่ะเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ล่ะพี่น้องมีงานมีการเฮ็ดอยู่ แต่ว่าหากว่าไปทั่วบ่เออปวง ไทเฮียนข่อยเป็นแต่วุ่นมันวุ่นวายข่อยก็เลยปวง แม่น้องตุ้ม สวัสดีนะคะพี่ปานีพี่ปานีไปถึงสวัสดีนะคะ ตัวหมาบ้านอยู่เจ้าของอยู่ทางซ้ายส่วนเจ้าของอยู่ทางขวาคักๆอยู่เลนขวาคักๆแหม
แม่นแล้วพ่อสิชิดซ้ายเอา
นุ่งขาวจะรับได้จ้าว่าซั่นนานเอาฟังได้ยุ่นบ่จ้า
เพิ่นใส่เสื้อขาวซื่อ
ไม่นี่สิหาวัดโพดผัวพี่น้อง เอาทั้งนนทบุรีพี่ละ
ว่าอย่าว่าโพดผัวเลย
กินข้าวกันหรือยัง กินก็จะกินหลายเด้อสิขี้แตกเงี้ยวเหี้ยไปขั้นกินอุ้มรักก็ได้ เป็นอย่างว่าที่มันไม่ชอบของที่แบบ มันมันทอดทอดพวกแป้งพวกน้ำตาลอย่างนี้นะ แม่ไปเที่ยวใส่ไปโรงงานน้องตุ้มตาม เข้าโรงงานแม่เป็นตาบ่คืออันไปให้การงานบ่ล่ะบ่ได้ใส่สูทผูกไทบ่มื้อนี้ บ่เข้าไปแบบชิวๆเข้าไปแบบซีโอที่แบบสวยสับเนี่ยจากมือเนี่ยสามารถแต่งตัวใส่เสื้อรัดรูปรัดติ้วเลยนะนี่ ใส่เสื้อไซส์ เอส เด้อบอกให้วันนี้ เฮ้ยไผตก บ่มี ตกใจบ่ว่ามีอ้วนหรือ เออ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 อีพ่ออีเบรกแห้งได้อีหลายอยามา อีหลานั่งดีๆลูกนั่งดีๆน้องมีนั่งดีๆ เอออย่าร้องอย่าร้อง
โอ้ยแต่เดี๋ยวตอนนะ
อ่อนจะรีจิตจิตอยู่เสือ
ยังไงคิดคิดคิดโอ้
สิพาลูกเขียวด้วยนะฮัดบดีเนี่ยน่ะ
ยทรมานใจหลาย ทรมานใจหลาย
แม่ใส่อย่างกระสวยจ้าขอบคุณค่ะแม่น้องตุมตาม
ทรมานใจหลายทรมานใจหลาย
แต่แต่จอยลงกับหมั่นใจค่ะเดี๋ยวมาแลงปากหมดวันนี้ไปขอโปรดีๆจากโรงงานก่อนนะคะไปคุยงานก่อนวันนี้
เออ ถ้าพ่อจ๋าข้าวเดียวพ่อจ๋ายูเทิร์นนี่ก็ฮอดปั๊มน้ำมันแล้ว ข้าวเดียวข้าวเดียวข้าวเดียว อีพ่อแล่นเต็มที่เลยนะพ่อแล่นลอยกว่าเลย
โอเค คือเป็นง่วงๆ
เออเออเออ
อุ้ยมีปัดคนตุ่งคนตาได้มั้ยเนี่ย
จ้า เวลาถามพ่อข้าวเดียว ลาย่านดิลูก ว่าเป็นตะนั่งดิย่านดิ
คนขับรถซีอีโอค่ะ สวัสดีค่ะเอานี่มันมีอยู่แต่แรกเริ่มเดิมที่บ่นะเถอะ
ยังอ่ะ
อันแนวใส่โทรศัพท์ตัวน่ะ ที่เขาเจ้าหัวตามาติด
ไปซื้อเมื่อไปเอารถมาเลย
ว่ะ ไม่ได้เอาพวกมาไล่ใส่รถเลย
เออเออยายเขียวยายเขียวยายเขียว